อันนี้เป็นบรรยากาศ นักเตะจะลงสนามครับ วันนี้โค้ชมาโน่โพกิ้งมาดูที่สนามด้วยครับผม อันนี้เป็นครอบครัวของ เนเกบ้า นี่ฮะเนเกบ้าขอกำลังใจจากลูกสาวครับ อ่านักบอลสุโขทัยก็พร้อมแล้วฮะ มีอนุชิตเงินบุคคล และครอบครัวครอบครัวปกรณ์นะเฮ้ยครอบครัวบดินทร์ฮะ
นี่ไงลุงเชฟลงมาแล้วนี่ ลุงเชฟถ้าไม่เห็นแล้วถามหาถ้า หลบแล้ว นี่ไงลุงเรียก
ตัวจริงนะครับ ก็มีวรวุฒิศรีสภา ปกรณ์เปรมพัก ฟานพุตโตส เอเลียสดอเลาะ บดินทร์ผาลา ซัวเรส สุพนันท์บุรีรัตน์ อ่ะ พี่น้องอักษรศรี ชับปืน แล้วก็เนเกบ้าครับ ส่วนสุโขทัยมีสรยุทธกัลยาณบัณฑิตนะฮะ ต่างชาติแทบไม่มีเลย แล้วก็แม็กซิมิเลียนสไตล์บาวเออร์ครับผม วันนี้เป็นเกม เอฟ เอ Cup นะครับ โอ้แฟนบอลท่าเรือ หายไปเกือบหมดเลยฮะ เพราะวันนี้มันเป็นวันพุธตอนหกโมงเย็นด้วยฮะ อีกครั้ง นัดล่าสุดมัน มาเสมอตอนนาทีบาปฮะ นาทีสุดท้ายเลย แฟนบอลเลยเซ็งกันไปเยอะฮะ <coughs> ส่วนแฟนบอลสุโขทัยน่าจะหลักหน่วยครับ ไม่น่าถึงสิบคน มาแล้วฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้เล่นสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี และสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ขอทุกท่านโปรดยืน